ทุกคนค่ะ ตอนแรกจะอาบน้ำแบบล้างหน้าไปเลยไม่ได้แบบมาอัปเดตอะไรนะคะ แต่ว่าดู วันนี้ริมฝีปากแบบอมชมพูมากๆ แบบคือตอนแรกอะเมย์คิดว่าตัวที่ไปสักปากมาทุกคนมันเริ่มจืดเริ่มหลุดแล้วนะคะ แต่วันนี้ ยังสีสวยอยู่ เมื่อคืนเมย์ทำความสะอาดแล้วก็ลงตัวนี้นะคะ ส่วนผิวหน้าก็สกินแคร์ตามปกตินะคะ ผิวหน้าก็คือเมื่อคืนเนาะใช้ตัวนี้ตามด้วยเฮอร์ไฮเนตตัวนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าใช้อันนี้ แล้วก็กัวซาค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคนก็เริ่มจากโทนเนอร์เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ลงเป็นโทนเนอร์ตัวนี้ ไม่ใช่สิ เซรั่ม แล้วก็เมจาอีกครึ่ง drop สำหรับคอนะคะ ที่เหลือๆก็ทาหลังมือ แม้ว่าเราจะล้างมือบ่อยก็ตาม แต่ว่าก็ทาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทาได้ค่ะเมื่อเช้าที่เมย์ให้ดูว่าริมฝีปากมันมีความชมพูใช่ไหมเมย์คิดว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเพราะว่าเติมความชุ่มชื้นถึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้ลิปกันแดดตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวสังเกตไปอีกสักพักแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วมากัวซากันค่ะทุกคนใช้ครีมเซตาฟิลตัวนี้นะคะ โดยที่รอบนี้เมย์จะตักขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าพอตักแล้วแบบเติมไปที่ผิวเลยอะรู้สึกว่ามันเยอะไปนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับคอ ปริมาณคือเราต้องแบบสังเกตเองนะคะทุกคนว่าอะไรคือแบบพอดีสำหรับผิวเราเนาะ เพราะว่าผิวของเราแบบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ละช่วงเวลาค่ะ สภาพอากาศสภาพแวดล้อมมันทำให้ผิวของเราเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็มาเริ่มกัวซากันค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ทากันแดดเหมือนเดิม ใช้ให้หมดเป็นตัวตัวไปนะคะ พอแบบว่าช่วงเนี้ยเมย์แบบไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องรีวิวเยอะก็คือแบบทำตัวเองให้ enjoy กับการใช้สกินแคร์กับการดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่านอกจากสกินแคร์เนี่ยเมย์ก็คือดูแลเรื่องของการนอนการออกกำลังกายนะคะ ดูเรื่องอาหารดูเรื่องแบบองค์รวมมากขึ้นใช่ไหมไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องแบบรีวิวเยอะๆๆๆหรือว่าตามเทรนด์อะไรมากเนี้ยค่ะ เน้นแบบ basic อะทุกคนคือเมย์อะทำรีวิวมาประมาณแบบสิบปีแล้วนะคะเมย์ทำมาตั้งแต่เมย์อายุยี่สิบอะทุกคนแบบเริ่มเริ่มทำมาแล้วแบบตอนนี้มันคือสิบปีแล้วอะเมย์ก็พอจะมีแบบโครงสร้างในหัวว่าถ้าอยากจะผิวดีผิวเด็กไปนานๆต้องทำอะไรบ้างเนี้ยค่ะมันก็เลยแบบไม่ได้ไปหวือหวากับเทรนด์หรือกับอะไรที่มันเป็นแบบเออกับเทรนด์นั่นแหละนะคะก็เน้นวินัยระยะยาวค่ะเนี่ยแหละค่ะเมย์ก็เลยมาทำให้ทุกคนดูนะคะว่าแต่ละวันเมย์แบบใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนดูเป็นไอเดียหรือว่าดูเป็นแบบเหมือนทาสกินแคร์ไปด้วยกันจริงๆนั่นแหละทุกคนว่าเออถ้าอยากมีผิวที่ดีอ่ะมันก็แค่นี้เองอะค่ะมันก็แค่แบบเลือกสกินแคร์ที่น่าเชื่อถือที่ปลอดภัยที่เห็นผลนะคะคาดหวังได้แล้วก็ใช้กับเราแล้วเราไม่แบบแพ้หรือว่าระคายเคืองนะคะนอกนั้นก็คือแบบวินัยอะทุกคนเราก็ใช้ให้ครบตามที่แบบควรจะใช้อะค่ะแบบทำความสะอาดเติมความชุ่มชื้นกันแดดมี antioxidant นะคะมี retinol สำหรับคนที่อายุเริ่มเยอะเนาะแล้วก็ถ้ามี budget พอนะคะก็เข้าคลินิกบ้างแบบปีละครั้งสองปีครั้งสามปีครั้งได้หมดเลยค่ะทุกคนก็คือแบบค่อยๆ maintain ไปตาม budget ตามสิ่งที่เราแบบว่าให้ความสำคัญนะคะอันนี้เป็นกันแดดที่มีความ blush นิดนึงนะคะแต่ว่ามันต้องเติมเยอะหน่อยเพราะว่าสีเขาค่อนข้างแบบจะเป็นสีชมพูแบบจืดๆแล้วเดี๋ยวเราต้องทาแป้งด้วยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราเติมกันแดดให้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ลงแป้ง skincare powder เพราะว่าวันนี้ไม่ได้จะออกไปไหนเนาะก็ใช้แป้ง skincare powder แล้วก็อยู่บ้านนะคะวันนี้ใช้พับเพราะว่าขี้เกียจไปเลื่อนรถเข็นหมาแปะพับมันจะมีความแบบว่าสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งเฉด พอละก็เดี๋ยววันนี้จะนั่งทำงานที่บ้านแบบยาวๆเลยนะคะ